โอเค สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมานั่งสอน วิธีการแต่งรูปตั้งแต่ ขั้นต้น จนถึงจบ ก็ไม่ยากมากหรอก แต่ทีนี้คือเรื่องของเรื่องคือรุ่นน้องผมมันอยากจะ ให้ผมสอนให้ <laughs> ผมไม่รู้จะอธิบายมันยังไงแล้ว ขนาดให้ดูคลิปเก่าๆมันก็ยังไม่เข้าใจอีก โอเค เอาเป็นว่าผมจะสอนเลยตั้งแต่ต้น อันนี้ไฟล์รูปที่ผมจะใช้มันจะเป็นไฟล์ RAW ก็คือไฟล์ที่เป็นขนาดใหญ่มาก ก็คือเป็นพวกประมาณว่า เป็นไฟล์ที่เก็บความละเอียดไว้สูงสูงที่สุดแล้ว ซึ่งจะใหญ่กว่าพวก JPEG ธรรมดาทั่วไปที่พวกคุณอาจจะเคยใช้กันอยู่ปกติ ผมชอบถ่ายไฟล์พวกนี้เพราะว่าเวลาถ่ายพลาดมันกู้ได้ มันแก้ได้ เต็มที่กว่าพวก JPEG ธรรมดา นะฮะ ก็โอเค เดี๋ยวเรามาจะดูกัน ส่วนโปรแกรมที่ผมจะใช้วันนี้ก็คือจะเป็นพวกโปรแกรมCamera Raw กับ Photoshop CS 5. ไม่แน่ใจ 5.1 หรือ 5.0 ธรรมดา <laughs> เอาช่างมัน มันใช้ได้เหมือนกัน โอเคนะครับ ก็มาดูกัน ทีนี้คือตอนนี้ผมอยู่ในหน้าจอของ Adobe Bridge มันเป็นหน้าจอสำหรับ browse พวกไฟล์ภาพต่างๆอ๋อวิธีใช้ เรียก Camera Raw ขึ้นมาก็ง่ายๆครับ คลิกขวาที่รูปที่เราต้องการเลือก Open in Camera Raw นะครับ แล้วมันก็จะขึ้น หน้าต่างอันนี้ขึ้นมา ก็ ง่ายๆครับ เราดูก่อนว่าเราต้อง ว่าภาพที่เราจะแต่งเนี่ย มันจะต้อง แก้ไขอะไรบ้าง แสงไม่เป๊ะ มีสิว มีอะไรก็ตาม มีอะไรก็ตามนะครับ ก็มาดูกันว่าเราจะแก้ตอนไหน อันนี้แล้วแต่สไตล์คน เดี๋ยวผมจะแต่งสไตล์ของผมให้ดูนะครับ โอเค ก็เริ่มจากการปรับไอ้นี้ก่อนเลย ค่า Kelvin ค่า white balance นะครับ ก็ผมจะปรับ สักประมาณนี้ ผมจะชอบแบบให้มันอมฟ้านิดนึง ผิวคนสว่างหน่อยอะไรอย่างนี้นะฮะ แล้วเราก็ดัน fill light ก็เริ่มสว่างขึ้น นะครับ contrast หน่อย ให้มันเข้มๆนิดนึง อุ้ยเข้มไปป่าวะ อ่ะ brightness ด้วยแล้วกัน อุ้ย โอเค ประมาณนี้พอ ทีนี้ มันจะมีปัญหาอยู่ตรงที่ว่า เฮ้ย ปรับให้ตายให้ตายยังไงแม่งก็ มันไม่สวยอะ่ะ มันสว่างไม่เท่ากันอะ่ะทำไงวะ อ่ะ ง่ายๆครับ กด K หรือ ไอหัว brush นี่นะฮะ adjustment brush นะครับ มันก็จะขึ้นเครื่องมือขึ้นมาอีกชุดหนึ่ง ซึ่งตรงนี้ก็จะใช้เหมือนหน้าที่ brush ครับ แต่ว่ามันจะเป็นการพ่นเพื่อปรับค่าเฉพาะจุด อย่างเช่นสังเกตนะครับ อันนี้ผมซูมเข้าหน่อย สังเกตนะครับ แขนข้างขวา ไอ้ข้างซ้ายของเขา มันค่อนข้างจะสว่าง แต่ข้างนี้กลับมืด เพราะโดนเงาบัง แต่ผมอยากให้มันสว่างเท่ากัน หรือสว่างขึ้นมาอีกนิดนึง ทำไง พ่นครับ พ่นไปก่อน ไม่ต้องสนใจว่า จะยังไง จะเกิน จะอะไร เดี๋ยวค่อยมาลบได้ครับ ไม่เป็นไร พ่นไปก่อน นะฮะ เห็นว่ามันก็สว่างขึ้นมาอีกหน่อยหนึ่ง อันนี้คือผมมีปรับค่าไว้แล้ว ก็ตรงนี้นะฮะ ผมแนะนำว่าให้คุณเซตค่าไซส์ พวกไซส์ อันนี้แล้วแต่ใช้ เราใช้พวก ปุ่มนี้ปรับได้อยู่แล้ว แต่ feather กับ flow เนี่ย ผมแนะนำให้ฟุ้งนะ เพราะฟุ้งมันจะเนียน มันจะได้เนียนไปเกลี่ยๆเนียนไปพอๆกัน อันนี้ก็แล้วแต่คนถนัดนะฮะ ผมก็ใช้ flow ประมาณ 90 หรือจริงๆใช้100ก็ได้ ปกติผมใช้100นี่พอดีมันปรับไว้ที่อยู่ที่ 90 ผมลืมดู ไม่เป็นไร ช่างมันใช้ได้เหมือนกัน ทีนี้ก็มานั่งเก็บนี่ใช้หัวเล็กๆหน่อยอะไม่งั้นเดี๋ยวมันจะไป โดนข้างใน นะฮะ ก็ไล่เก็บไป เก็บไป ใครมีเมาส์ปากกานี่สบายเลยครับ แต่พอดีนี่ผมไม่ได้ใช้ โอเค ทีนี้ก็ปรับค่าฮะ exposure brightness เอาให้เท่ากัน แล้วแต่ปรับไงก็ได้ ตามคุณอะผมไม่มีทฤษฎีนะฮะ ผมไม่มีทฤษฎี ฉะนั้น อาจจะผิดพลาดไปบ้าง แต่ก็ คือทำไงก็ได้ฮะ ให้ผลลัพธ์มันออกมาตรงตามที่เราต้องการก็ค่อนข้างโอเคแล้วนะฮะ ประมาณนี้ โอเค ประมาณนี้ฮะ ผมอาจจะแต่งนานหน่อยนะฮะ แต่ว่า ก็เพื่อผลลัพธ์นะ <laughs> ทีนี้ มาดูกันแปลกๆไหม แปลกไปก็ลดลงหน่อย ประมาณนี้ไม่ยากเท่าไหร่ โอเค ประมาณนี้แหละฮะ ใครจะไปใส่ซ้ำเพิ่มก็เลือกคำสั่งจาก อันนี้นะฮะ เลือกเป็น new แทน แค่นั้นเองจบ ผมคงไม่ใส่อะไรเพิ่มนี่เป็นแค่ตัวอย่างเฉยๆ ผมแค่ทำให้ดู นะครับ ส่วนพวกริ้วรอย ผมไม่แนะนำว่าให้คุณทำใน Camera Raw อันนี้แล้วแต่ความถนัดของคน แต่ส่วนใหญ่ผมจะไปทำใน Photoshop เลย ฉะนั้นรอยตรงนี้เดี๋ยวผมค่อยมาเก็บ นะฮะ ส่วนหน้า หน้าเอาซะหน่อยแล้วกัน ตรงช่วงตามมืดไปหน่อย แหม อุ้ย ได้เลยเว้ย ไม่ต้องปรับอะไรละ โอเค ก็ประมาณนี้ งั้นก็ คงไม่มีอะไรแล้วมั้ง เดี๋ยว ขอดูแป๊บนึงนะครับ โอเค ฟิลขึ้น โอเค ประมาณนี้แหละ ผมพอละ ทีนี้ ถ้าคุณเสร็จแล้ว ปรับแต่งตรงนี้เสร็จแล้ว คร่าวๆเสร็จแล้ว ถ้าคุณยังไม่อยากเข้า Photoshop เลย กด Done ไป กด Done ไป มันจะกลับไปที่หน้าเดิม แต่คุณกด คุณจะทำต่อ คุณกด Open Image มันก็จะลิงก์ไปที่ Photoshop ทันทีนะครับ โอเค มาแล้ว ทีนี้เราก็ได้รูปมาหนึ่งรูป ที่เราทำเรียบร้อยแล้ว ที่แต่งด้วย Camera Raw นะฮะ ทีนี้จะมาเป็นขั้นตอนของ Photoshop ต่อไป ก็ไม่ยากครับ ส่วนใหญ่ที่เราจะแต่งกันมีไม่กี่อย่างฮะ ริ้วรอยใต้ดวงตา รอยพวกรอยแบบขอบตาดำบ้าง รอยสิว ปรับแสงอีกนิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยฮะ ก็ไม่เยอะเท่าไหร่ หรือจะรีทัชอะไรก็ว่ากันไป นะครับ ก็อันนี้ผมก็จะทำสิว กับอะไรเดี๋ยวค่อยว่ากันยังนึกไม่ออกนะฮะ ทีนี้ก็ การตกแต่งรูป ใน Photoshop พวกนี้ ผมขอแนะนำให้คุณ Backup Layer ไว้เสมอ เพื่อเป็นการป้องกันว่า History มันดันขึ้นไปจนคุณไม่สามารถย้อนกลับไปแก้ไขได้ ให้คุณ Backup ไว้อย่างนี้ ไปเรื่อยๆนะครับ ผมแนะนำคีย์ลัดนะครับ Ctrl J นะครับ ดูนะครับ มันจะ Copy Layer ข้างล่างขึ้นมา สร้าง Layer ใหม่ แล้วก็ Copy อันนั้นทั้งอัน นะครับ เนี่ยทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆ คุณทำขั้นตอนไปถึงไหน คุณก็ทำอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆ เพื่อเป็นการ backup ไปเรื่อยๆ เวลาตรงไหนมันเสียหรืออยากย้อนกลับไปถึงขั้นตอนไหน คุณก็สามารถย้อนกลับไปได้นะครับ โอเค ตามนี้นะครับ เครื่องมือที่ผมจะใช้ส่วนใหญ่ทั่วๆไปก็จะมี Patch Tool Stamp นานๆทีจะใช้ แล้วก็ Brush หลักๆก็จะเป็น พวกนี้นะฮะ Mask Layer นะครับ โอเค เดี๋ยวมาดูกัน ก็ขั้นตอนแรกนะครับ ผม Copy Layer ไปแล้ว ทีนี้ผมจะเริ่มลบริ้วรอยก่อนเป็นอันดับแรก ตรงนี้เขามีรอยอยู่ นะครับทำไง ใช้ Patch Tool กด J นะครับ กด J เฉยๆ แล้วก็ ล้อมไอ้จุดที่มันเป็นด่างดำเดี๋ยวครับ หลังจากนั้นกดคลิกที่พื้นที่นั้น เราล้างเราลากไปที่พื้นที่ส่วนอื่นที่มัน ไม่มีริ้วรอย แค่นี้ลบแล้ว ง่ายๆครับ ไม่ยาก นะฮะ แค่นี้ครับ ก็จิ้มไปเรื่อยๆ ดูว่าตรงไหนเรา จะลบจะอะไร ภาพนี้อาจจะเบลอหน่อยนะฮะ หรืออย่างเช่นตรงนี้นี่ เราก็ลากไปพื้นที่ที่มันโทนสีมันใกล้เคียงกันนะครับ อย่าไปลากข้ามโทนสีแล้วก็เครื่องมือนี้ควรระวังนะฮะ สังเกตนะครับ กรอบแว่น กับริ้วรอยที่เกิดขึ้นมันติดกันเลย ทำยังไงดี ตรงนี้นะครับ ถ้าคุณลากไม่ดีปั๊บแล้วลากพื้นที่ใหม่ปึ๊บ มันจะกิน อันนี้ผมโชคดีไป แต่ถ้าเป็นแบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมย้อนกลับให้ดู ถ้าเป็นแบบนี้ผมลากไปกินอย่างนี้ปั๊บแล้วผมลากอย่างนี้ปืดเห็นไหมฮะ กรอบแว่นมันจะฟุ้งตามไปด้วย ตรงนี้ต้องระวังนะครับ ถ้าไม่ไหวจริงๆ ให้คุณใช้สแตมป์นะฮะ กด S นะครับ คีย์ลัดคือ S ทีนี้กด Alternate ทีนึงให้มันเป็นเครื่องหมายบวก เราก็จิ้มจุดที่เราจะต้องการจะ copy นะครับ แล้วก็ลากไปถูค่อยๆถูไป อย่างนี้ก็ได้เหมือนกัน อันนี้แล้วแต่ความถนัดของคน แต่ผมชอบเป็น Patch Tool มากกว่า มันจะเกลี่ยเนียนเลยครับ เกลี่ยพื้นที่ตรงนั้นเนียนไปด้วยนะฮะ ทีนี้ขั้นตอนต่อไป เอ้ย ยังสิ ตรงนี้ด้วยอีกจุดหนึ่ง อันนี้คือข้อดีของ Patch Tool นะฮะ ถ้าสังเกตดีๆ ตรงนี้นะฮะ ดูตามเมาส์นะครับ มันจะเป็นเส้นผม มันไม่เนียน ทำยังไงดี ผมกดอย่างนี้ แล้วมันดันไปทับริ้วรอยด้วยไง ผมก็ใช้วิธีนี้ เลื่อนขึ้นนิดนึง ขึ้นนิดนึง ให้มันเป็นเส้นผมลากตามไปด้วย อาจจะไม่เนียนมาก แต่ก็ยังดีกว่าเส้นผมหายไป นี่ครับ ดูใกล้ๆอาจจะไม่เห็นผมนะ แต่ดูใกล้ๆคุณจะเห็นผล โอเค นะครับ ลากไป นะฮะ แค่นี้เองฮะ เสร็จแล้ว วิธีการแก้พวกริ้วรอยนะฮะ จมูกนิ่งนิดนึงนะฮะ อย่าคิดว่ารายละเอียดเล็กน้อย ไฟล์ขนาดใหญ่ไม่ค่อยเห็น ไม่เห็นผลเดี๋ยวย่อไปเดี๋ยวมันนี้ มันเป็น feeling อะฮะ มันเป็นเรื่องของ feeling นะครับ คือผมรู้สึกว่ามันค่อนข้างเห็น คือเรารู้สึกได้อะลึกๆว่า เนี่ยหน้าไม่เนียน ก็ต้องทำไฟล์ใหญ่ขนาดนี้แหละครับ <laughs> แล้วอันนี้แล้วแต่ความชอบของคนนะ อ่ะ ทีนี้ ผม Ctrl J Ctrl J ไว้ก่อน backup ไว้ ทีนี้ผมจะมาทำใต้ตา ใต้ตาเขานูนนิดหน่อย มีร่องดำด้วย ทำไงดี เหมือนเดิมฮะ ผมแม่งเครื่องมือหากินเลยฮะ ตัวนี้ ก็ทำอย่างนี้ครับ ถ้าเกิดร่องแบบนี้ คือพูดง่ายคือเราลากไม่ครบ แล้วมันจะเกิดร่องแบบนี้ ทำยังไง กดชิปนะครับ มันจะขึ้นเครื่องหมายบวกข้างใต้ แล้วเราก็ลากซ้ำ ปับ นะฮะ แค่นี้เอง ก็ได้แล้ว ทีนี้ลากครับ ผมเอามานี่เลย ง่ายดี ก็เริ่มเนียนขึ้นนิดนึง ก็คงเนียนไม่มากเท่าไหร่ฮะ อย่างที่บอก ผมไม่ค่อยเก่งนะ นี่ผมก็แค่มาแชร์กัน ดูดีขึ้นเยอะ แต่ต้องระวังหน่อย บางทีการใช้วิธีแบบนี้ มันอาจจะทำให้ดวงตา ผิวหนังใต้ดวงตาคุณอาจจะรู้สึกแบบมันแปลกๆ ก็ต้องระวังหน่อย อันนี้ผมพูดตรงๆ ผมก็ยังหาวิธีแก้ไม่ได้ แต่ผมก็ไม่ได้เจอบ่อย ฮะ โอเค ประมาณนี้ ทีนี้คร่าวๆก็เสร็จเรียบร้อย ไม่มีอะไรแล้ว ทีนี้มาถึงเรื่องสีผิว ผมว่าขาวพอแล้วนะ คงไม่มีอะไรแก้ แต่ถ้าเราอยากจะย้ำให้ตรงส่วนที่มันดำมันเข้มขึ้น ก็ เลเวลครับ ใช้ Ctrl L หรือกดที่ Image Adjustment แล้วก็ Level นะครับ แล้วก็เลื่อนนี้ไปหน่อยให้สว่างขึ้นนิดนึง แล้วก็เลื่อนฝั่งซ้ายกลับขึ้นมาย้อนอีก ทีนี้ผิวก็จะเข้มผิวก็จะ สว่างขึ้นนิดนึง แล้วก็ ส่วนที่ดำก็จะเข้มขึ้นอีกหน่อยนึงนะฮะ ประมาณนี้ แค่นี้เอง เรียบร้อยแล้ว เห็นไหมฮะ ทีนี้ก็ เสร็จแล้วขั้นต้น ทีนี้ต่อไป ก็ มาถึงเรื่องผิวเนียน คือผิวเนียนเนี่ย ผมส่วนโดยปกติผมจะใช้ปลั๊กอินตัวหนึ่ง ซึ่ง ปลั๊กอินเนี่ย มันจะ ค่อนข้างใช้ ยาก ผมปรับไม่ค่อยเป็นเหมือนกัน แต่ทีเนี้ยคือผมอยากจะทำวิธีปกติ เพื่อให้ทุกคนได้รู้ว่า คุณไม่จำเป็นต้องพึ่งปลั๊กอินเสมอไปนะฮะ ก็ง่ายๆครับ ทีนี้อันนี้บอกไว้ก่อน เมื่อกี้ผม backup ไปแล้วรอบหนึ่ง ทีนี้ผมจะสร้าง backup ขึ้นมาอีกทีหนึ่ง เพราะ อันนี้มันจะเป็นการทำให้มันผิวเนียน แล้วเดี๋ยวต้องมาซ้ำกับของเก่า ฉะนั้นมันจะมีขั้นตอน backup อีกนะฮะ ทีนี้ก็มาดูกัน สร้าง backup layer ขึ้นมาอันนึง แล้วก็ กดไปที่ blur filter blur แล้วก็ Gaussian blur ก็ ทีนี้เรามาลองดูกันก่อนว่า blur แล้วมันจะไปขนาดไหน แนะนำว่าให้ปรับถ้ามันแรงขนาดนี้ แนะนำให้ปรับที่ 0.5 เป็นยังไงวะ 0.5 ก็โอเค ได้ 0.5 ได้นะฮะ นี้ก็ 0.5 แล้ว หน้าเขาจะเนียนขึ้น สังเกตนะครับ ถ้าใครดู ขอแนะนำให้ดูระดับ 720p ขึ้นไปนะครับ จะได้เห็นความแตกต่างนะฮะ ดูนะครับ ตอนนี้ผมยัง อันนี้คือยังไม่ได้ใส่ Gaussian Blur ทีนี้ใส่ Gaussian Blur แล้ว มันเบลอ หน้าเนียนนะครับ โอเค ต่อไปทีนี้ จะมาถึงขั้นตอนการใช้ Mask Layer นะครับ กดตรงนี้นะครับ เครื่องหมายสี่เหลี่ยมแล้ววงกลมตรงกลาง กดไปปุ๊บ มันจะขึ้น หน้ากระดาษสีขาวมาลิงก์กับหน้า layer ที่ทำการ Gaussian Blur ไปแล้ว นะฮะ ทีนี้ก็ใช้ brush ครับ ใช้เครื่องมือ brush มาดู brush กัน ทีนี้ก็ คือการที่การใช้เราใช้ Mask Layer เนี่ย คือผมต้องการให้ส่วนที่เราไม่ต้องการให้มันเนียน ให้มันคมชัดขึ้น ก็คือเหมือนกับว่าเราไปรีค่ากับมันเท่าเดิมอะประมาณนั้นนะฮะ อารมณ์ประมาณนั้น ผมอาจจะอธิบายไม่เห็นไม่ชัดเจน ทีนี้ดูเลยดีกว่านะครับ ผมจะเริ่มละเลงผม ดูนะครับ เห็นไหมครับ ผมมันเริ่มคมชัดขึ้น นะครับ เหมือนก่อนที่จะทำการ ทำการเส้นเบอร์ไปนะครับ ดูนะครับ เห็นไหมครับ นี่ประมาณนี้ ผมก็คมชัดขึ้นแล้ว ต่อไปดวงตาครับ ผมซูมให้ดูเลยจะได้เห็นชัดหน่อย นะครับ กรอบแว่น นะครับ ประมาณนี้นี่กรอบแว่น สาวแว่นสุดยอดจริง <laughs> จมูกครับ ให้ตัว ปลายริมจมูกเนี่ยปลายจมูกคมชัดปากด้วย ปากก็ต้องคมด้วยนะฮะ เดี๋ยวดูกันนะฮะ ดูผลระยะไกลนะฮะ ว่ามันแตกต่างกันขนาดไหน ผิวเนียนขึ้นเยอะเลยเห็นไหมฮะ ผมก็คมชัดด้วย ฝั่งนี้ยังไม่ได้ทำ ขยายกันไป นี่นะครับ ประมาณนี้ เสื้อผ้าด้วยก็ได้ นี่ก็แล้วแต่ แต่เสื้อผ้าไม่ค่อยเห็นผลเท่าไหร่อะแต่ผิวเนี่ยเห็นผลชัดสุดละ นี่ ประมาณนี้ โหผมเขายาวมากเลยนะเนี่ย สาว twintail น่ารัก โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ เสร็จแล้วครับ วิธีการทำผิวเนียน ง่ายๆ แค่นี้เอง แต่ถ้าคุณใช้ plugin มันก็จะเร็วมาก 2 คลิกเสร็จ แต่คุณก็ต้องมานั่งปรับอย่างนี้เหมือนกัน ยังไงก็คุณต้องใช้ Mask Layer เหมือนกัน ผมก็เลยไม่อยากให้คุณพึ่ง plugin กันมากเกินไป โอเค ผมไม่รู้นะว่าผมจะพลาดวิธีแบบไหนไปอีกหรือเปล่า แต่ก็ คิดว่าคงไม่พลาดอะไร <laughs> นะฮะ ทีนี้ผม backup อันเก่าซ้ำมันขึ้นมาอีกทีนึง แล้วก็ นี่ฮะ กด Shift นะครับ หรือ Control ก็ได้ กดนี่แล้วก็คลิกขวาเลือก Merge Layer รวมกันเป็นอันเดียว ทีนี้ก็เรียบร้อยแล้วครับ การทำผิวเนียน เห็นไหมผิวเนียนขึ้นเยอะ อ่ะ ลองดูของเก่าเป็นยังไง ก็ไม่ได้ต่างอะไรกันมากเท่าไหร่ แต่ก็ ผิวมันก็คือจะเนียนนะฮะ คือผิวเขาเนียนอยู่แล้วด้วย มันก็เลยแบบไม่ค่อยเห็นผล แต่ถ้าคุณไป ปรับแต่งรูปคนที่ผิวไม่เนียน สิวเยอะอะไรก็ตาม วิธีนี้ช่วยคุณได้เยอะเลยครับ นะฮะ โอเค ต่อไปก็ สำหรับรุ่นนี้ผมคงจบไว้เท่านี้คงไม่มีอะไรแล้ว ทีนี้ ผมจะสอนวิธีการ การ ย่อรูปเพื่อสำหรับไปลงเว็บ ให้รูปมันคมชัดนะฮะ ทำยังไง บางคนใช้วิธีการถ่ายมาเสร็จปุ๊บลงตุ้มเดียวเลย ลงไปใน Facebook ลงอะไรก็แล้วแต่ ตุ้มเดียวเลย รูปขาดความคมชัด สมัยก่อนผมถ่ายรูปแรกๆโคตรโง่เลยครับ ลงรูปไปปุ๊บทำไมแม่งเบลอวะ แต่ทำไมไปดูรูปคนอื่นแม่งคมชัดกันหมดเลย เพิ่งมารู้ทีหลังครับ เขาใช้วิธีที่เรียกย่อๆกันว่า USM หรือ Unsharp Mask นั่นเอง นะฮะ ที่ผมก็จะสอนคุณทำ Unsharp Mask แต่ทีนี้ คุณต้องมานั่งทำทุกรูปเหรอ โอ้โหเหนื่อยตายห่า ใช่ไหมฮะ ผมแล้วแรกเฮ้ยทำไมมันทำกันต้องทำทุกรูปเลยเหรอ ไม่ไหวมั้งแบบนั้น อาจารย์ผมก็เลยสอนวิธีการ สร้าง action ขึ้นมาโหแม่งสวรรค์ทรงโปรดชัดๆนะฮะโอ้ผสมกันเลยทีเดียว ทีนี้ก็มาดูกันนะฮะทำยังไง สำหรับ CS5 อยู่ขวามือครับ อยู่ข้างๆ History เลยครับ คุณเปลี่ยนจาก History เป็น Action แค่นั้นเองครับ แล้ว อันนี้จะอธิบายคร่าวๆว่า จะสร้างอะไรยังไงบ้างนะครับ ก็เครื่องไอ้รูปแฟ้มสี่เหลี่ยมเนี่ย คือคุณสร้างกลุ่มใหม่ เหมือนในนี้ฮะกลุ่มใหม่ อันนี้แล้วแต่จะสร้างไงก็ได้ อันนี้ส่วนอันนี้หน้ากระดาษขาวๆเนี่ยก็เหมือนกัน layer ครับ ก็คือ create new action นะครับวันนี้ผมก็จะทำรูป ขนาดตั้งแนวตั้งให้ดู กด new ครับ ตั้งชื่ออย่างผมตั้งชื่อไว้ action 1 อะไรก็ได้ช่างมัน ทีนี้มันจะเริ่มต้นอัดเรียบร้อยแล้ว คือการทำ action เนี่ยมันเหมือนกับว่าเรากำลังบันทึกคำสั่งที่เรา ใช้ทั้งหมด นะครับ ที่เราเคยใช้ทั้งหมดในครั้งนี้ บันทึกเอาไว้ ครั้งต่อไปเรามากด play ทีเดียวปุ๊บมันไปหมดเลย มันทำตามที่เราอัดเอาไว้หมดเลย นะฮะ ทีนี้ผมจะทำ unsharp mask โอเคมาดูกัน ตอนนี้ขนาดรูปของผมนะครับ อันนี้เดี๋ยวบอกก่อนลืม กดที่ image size หรือ Control Alternate I นะครับ มาดูกัน การปรับแต่งรูปพวกนี้ ที่เป็นไซส์พวกนี้นะครับ เน้นค่าที่เยอะที่สุด อย่างเช่น รูปนี้เป็นรูปแนวตั้ง ค่า height จะต้องสูงสุด นะฮะ ดูค่านี้ไว้นะครับ ดูค่านี้ไว้ให้ดี ผมจะปรับทีละ 500 นะครับ 500 นะฮะ เริ่มคำสั่งแรก ลดขนาดรูปก่อน เปลี่ยนจาก 4,032 เป็น 3,500 นะครับ แล้วแต่คนนะฮะ คือเรื่องของเรื่องรูปของผมมันเป็นขนาด 4 ต่อ 3 ส่วนใหญ่ Canon Nikon หรือค่ายอะไรก็แล้วแต่ ส่วนใหญ่ค่า default มันอยู่ที่ 3 ต่อ 2 นะครับ ฉะนั้น เอาเป็นว่า ให้คุณ ลดลงไป 500 แล้วปัดเศษทิ้งนะครับ อันนี้แล้วแต่คุณ แต่ถ้าคุณใช้ 4:3 เหมือนผม ก็ตามนี้เลย โอเคนะครับ ทีนี้ ผมย่อรูปไปแล้ว 1 ครั้ง ต่อไปนะครับ กดไฟล์ Sharpen Unsharp Mask นะครับ ให้เซตค่า amount เป็นที่ 250 ค่า radius 0.2 ส่วนอันล่างไม่ต้องสนใจ แค่นี้ครับ กดโอเค แค่นี้ Unsharp Mask 1รอบนะครับ ต่อไป Image Size อีกรอบ เปลี่ยนจาก 3,500 เป็น 3,000 นะครับ เราจะลดอย่างนี้ทุกๆ 500 ไปเรื่อยๆ จนกว่าจะถึง ตามจำนวนที่คุณต้องการ โอเคนะครับ ทีนี้ต่อไปต้องมานั่งเซต Unsharp Mask ใหม่อีก ไม่ต้องครับ ให้คุณกด Ctrl F ไปเลย เพราะ Ctrl F มันจะไปย้อนคำสั่งเดิมนะฮะ ดูฟิลเตอร์ปุ๊บ เห็นไหมฮะ Ctrl F คือคำสั่งที่เราใช้ล่าสุดก็คือ Unsharp Mask กดไปเลยฮะ Ctrl F นะฮะ สังเกตนะครับ ด้านขวามันบันทึกอยู่นะครับ ตรงนี้บันทึกอยู่ โอเค ต่อไปอ่ะ ย่อจาก 3,000 เหลือ 2,500 Ctrl F จาก 2,500 เหลือสัก 2,000 Ctrl F นะครับ เหลือ 1,500 โอ้ย มันเริ่มหนักแล้ว <laughs> ทีนี้ส่วนตัวผมจะใช้ขนาดไฟล์ทำเนี่ย จะอยู่ที่แค่ 1,500 ไม่ต่ำลงไปกว่านี้ เพราะว่าถ้าต่ำลงไปกว่านี้ เวลาไปลง Facebook มันโดนบีบลดขนาดลง มันจะขึ้นน้อยภาพไม่คมชัดนู่นนี่นั่นสารพัด ผมจะหยุดเอาไว้ที่ 1,500 นะครับ ทีนี้การ unsharp mask ครั้งสุดท้ายนะครับ ผมจะเปลี่ยนจาก 250 เป็น 500 0.2 ปรับเป็น 0.5 มันแรงไปป่าวะ 2.2 เหมือนเดิมดีกว่า รู้สึกแรงไป นะครับ โอเค ก็แค่เปลี่ยนเป็น amount เป็น 500 แค่นั้นพอแล้วครับ เสร็จแล้วครับ รูปย่อ เห็นไหมฮะ คมชัดเลย ทีนี้คุณไปลงเว็บไหน คุณก็คมชัดหมดนะครับ แค่นี้เอง เรียบร้อย ส่วน วิธีการใส่ลายเซ็น นะครับ ก็คุณก็แค่เนี่ย ถ้าคุณขี้เกียจใส่ลายเซ็นบ่อยๆ คุณก็เซตไว้เลยครับ แนวตั้ง คุณก็ทำไป เนี่ย สร้าง action เหมือนเดิม ลืมบอกให้กด stop นะฮะ ถ้าคุณทำเสร็จแล้ว อย่าเผลอไปทำอย่างอื่นต่อนะฮะ ไม่งั้นมันทำตามหมดเลยนะฮะ กด stop แค่นี้เรียบร้อยแล้วครับ การสร้าง action หนึ่งตัว คราวหลังคุณมาคุณกด play อย่างเดียว กดที่ชื่อกด play ปลืดเหมือนกัน ย่อเลย แค่นี้ครับ จบ นะฮะ ทีนี้ก็ เบื้องต้นก็เรียบร้อยนะฮะ โอ้ ผมพูดเรื่องลายเซ็นค้างไว้ ลายเซ็นคุณก็ทำเทคทำรูปทำอะไรของคุณ ให้เรียบร้อย นะฮะ แต่ก่อนจะทำก็สร้าง action เอาไว้ นะฮะ ทั้งแนวสำหรับแนวตั้งและสำหรับแนวนอนนะฮะ ไม่ใช่อะไรนะครับ ถ้าคุณ ทำไปเซตเป็นแนวตั้ง แล้วคุณไปกด play ในแนวนอนเนี่ย องค์ประกอบคุณจะเสีย แนะนำให้คุณทำแค่2รอบ แต่2รอบนี้แล้วคุณจบไปตลอดเลย หลังจากนั้นคุณจะไปย้ายแค่เต็มที่ก็คือย้ายตำแหน่งแค่นั้นเองง่ายๆนะฮะ ก็ การแต่งรูปก็ไม่มีอะไรมากฮะ แค่นี้เอง นะครับ ก็ถ้ามีอะไรสงสัยอยากจะถาม ก็ โพสต์ถามได้นะฮะ ผมไม่ใช่ผู้กัก นะครับ ผมไม่ใช่ผู้กัก แต่ผมก็ไม่ได้เก่ง ไม่ได้รู้ดี ไม่ได้ อวดฉลาดอะไรงี้ อันนี้คลิปนี้เป็นการทำคลิปเพื่อสอนรุ่นน้องผมเฉยๆนะฮะ โอเค ก็ถ้าใครสงสัยก็ถามได้แล้วกันฮะ เอาเป็นว่ามาถามแล้วกัน ผมไม่กักอยู่แล้วนะฮะ ใครจะติชมอะไรก็ได้ครับนะ มาแนะนำหน่อยก็ดีเหมือนกัน เพราะผมก็เป็นผู้ชอบแชร์นะ ก็อยากได้แชร์มาบ้าง <laughs> ก็โอเคครับ ประมาณนี้แหละครับ ก็ ถ้าอยากให้ผมสอนอะไรอีก จริงๆมันก็ไม่ค่อยมีอะไรมากแล้วนะ ก็ถ้าอยากให้สอนอะไรจริงๆก็ทิ้งข้อความเอาไว้แล้วกันนะครับ เดี๋ยวถ้าผมว่างผมก็จะมาสอนใหม่ โอเคครับ วันนี้ขอบคุณมากครับผม ขอบคุณที่ติดตามชมกันนะครับ ก็ ส่วนใครที่อยากจะมาชมรูปอัลบั้มผม ก็ให้เข้าไปที่ facebook.com/photobylonelyboy นะฮะ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เอาไว้ใน description อีกทีหนึ่งแล้วกัน โอเคนะครับ ขอบคุณมากครับผมที่ติดตามชมกัน สวัสดีครับ